เนื้อไก่หรือผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่มาจากไก่ เช่น ไส้กรอก ไก่ยอ ถือเป็นอาหารยอดนิยมอย่างหนึ่งของคนไทย สามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเมนู การเลือกซื้อเนื้อไก่ต้องมั่นใจถึงแหล่งต้นทางว่ามีมาตรฐานปลอดภัย บริษัทสหฟาร์มจำกัด เลี้ยงไก่ด้วยระบบฟาร์มปิด มี compartment ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะ antibiotic free ไม่ใช้ฮอร์โมนเร่งโตและสารเร่งเนื้อ จึงทำให้ผู้บริโภคสามารถมั่นใจได้ในเรื่องความสะอาด รวมถึงสุขอนามัยความปลอดภัย เพื่อสุขภาพที่ดี
สหฟาร์ม Health Food นะครับเรียกกันง่ายๆนะครับตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสองทับห้า นะครับถนนวงโต หรือตรงสามแยกธนาคารกรุงไทยนะครับจังหวัดชัยนาท นะครับ ผลิตภัณฑ์ของบริษัท มีสามส่วน หลักใหญ่ๆนะครับ คือเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากเนื้อไก่นะครับ กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่ม ชิ้นส่วนไก่สด นะครับ ก็คือ ไก่สดที่ชำแหละแล้วออกมาไม่ว่าจะเป็น เนื้อไก่น่องไก่นะครับ อกไก่เครื่องในต่างๆนะครับ ซึ่งเรา ชำแหละจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ เอช เอ ซี ซี พี หรือ จี เอ็ม พี นะครับ เพื่อความปลอดภัยและมั่นใจให้กับลูกค้านะครับ อันนี้คือสินค้ากลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่สอง ก็คือสินค้าแปรรูปนะครับ มีสองกลุ่มก็คือ เนื้อไก่แปรรูป ที่เป็นไก่ชุบแป้งทอดนะครับ สินค้ากลุ่มนี้หลักๆเราจะส่ง ต่างประเทศ นะครับทั้ง อี ยู ทั้ง ทางตะวันออกกลางทางยุโรปนะครับ จะมีขาย ภายในประเทศบ้างนะครับ กลุ่มที่สาม จะเป็นกลุ่มที่ขายภายในประเทศ อย่างเดียวคือสินค้า แปรรูปที่เป็น อาหารสำเร็จรูปนะครับก็คือลูกชิ้นไส้กรอก นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อไก่ไก่ยอไก่เชียงต่างๆนะครับ ซึ่ง โรงงานผลิต อา อาหารสำเร็จรูปของเรานะครับอยู่ที่ลพบุรี นะครับ ถ้า ต้องการหาผลิตภัณฑ์จากเนื้อไก่นะครับให้มั่นใจสหฟาร์ม Health Food นะครับเราผลิตจาก โรงงานที่ได้มาตรฐาน นะครับของประเทศไทยนะครับ สะอาดและก็สดใหม่ทุกวันเชื่อมั่นของเราได้ว่าเราผ่านการตรวจสอบทั้งจากกรมปศุสัตว์และก็จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ พี่น้องมุสลิมนะครับมั่นใจของเราได้ นะครับเพราะเรามี ตาฮาลาลนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์จากเนื้อไก่ของเรานะครับทุกชนิดเลยครับ